อิงฟ้าวราหะสวยสดงดงามดั่งนางในวรรณคดี นาทีนี้เรียกว่าเป็นนางงามที่ฮอตที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ 1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 กระแสแรงปาดทุกทางโค้ง ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรก็ได้รับความสนใจ และเป็นที่น่าจับตามองอยู่เสมอค่ะและล่าสุดค่ะอิงฟ้าได้ไปร่วมขบวนแห่งานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี 2565 งานใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทราฉลองครบรอบ 132 ปี โดยอิงฟ้ามาในชุดไทยประยุกต์สีฟ้าสุดวิจิตรงดงาม สวยสง่าดั่งนางในวรรณคดี ท่ามกลางแฟนๆจำนวนมากมารอต้อนรับตั้งแต่ตี 5กันเลยทีเดียว สมกับคำว่าอิงฟ้ามหาชนจริงๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในอินสตาแกรมของอิงฟ้าค่ะก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับโอกาสงานในวันนี้นะคะ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ และขอบคุณแฟนคลับพี่น้องชาวฉะเชิงเทรารวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ที่ช่วยให้งานนี้สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วจะกลับมาอีกนะคะ แถมบอสณวัฒน์ค่ะยังได้มีการแชร์คลิปลูกสาวอิงฟ้าฟ้อนรำอีกด้วย จะสวยงามตาแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ เรียกว่าเป็นนางงามที่มีความสามารถหลากหลายสุดๆนะคะ แถมไปไหนก็มีแฟนคลับคอยมาต้อนรับอยู่เสมอค่ะ สมแล้วกับคำว่าอิงฟ้ามหาชน